ป๊าดพี่น้องแห้งคักน้ำเข้าบ้านนะเด้อจ้าตอนนี้
น้ำท่วมยังลดไปเรื่อยๆลดแม่
ไม่ลดแล้วค่ะ เพิ่มเรื่อยๆ ป๊าดพี่น้องมึงนะโอ้ย สวัสดีค่ะมันนี่กับพาพี่น้องมาตลาดเด้อจ้ามาทำธุระอยู่ตลาดพี่น้องมึงนี่น้ำท่วมอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาจ้า
เที่ยวตึกสะดุ้งอยู่ในบ้านเลย
ไหน
นั่นหลังนั่น
น้ำแห้งขนาดเลยมันปัด
โอ้น้ำไหลเขา
ป๊าดพี่น้องมึงนะโอ้ยเขาไม่ปัดน้ำฝนเลยไหมเข่าบ้านแล้วเด้อค่ะพี่น้องน้ำตอนนี้ สถานการณ์น้ำท่วมค่ะอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาค่ะ น้ำมาไว้แห้งคักพี่น้อง
แม่
ป้าดเอาจะได้กลับบ้านแล้วมั้งนี่ จะไม่ได้ไปตลาดแล้วเด้อพี่น้องมานี่
น้ำท่วมยังลดไปเรื่อย
ไม่ลดแล้วค่ะ เพิ่มเรื่อยๆ
ๆลดแม่
ตอนนี้
ลดไปทางโน้น
ตอนนี้จะเป็นเขื่อนแล้วเด้อน้องนิม
มันมาได้ทางนี่
ป้าดพี่น้องป้าดพี่น้องจะได้กลับบ้านได้บ่ล่ะเฮ้ยนี่
กำแพงพังเลย
ป้าดพี่น้องแห้งคักน้ำเข้าบ้านนะเด้อจ้าตอนนี้
วัดก็บ่เหลือแล้วครับวัด
อืม
ในวัด
ป่านทะเล <laughs> ป่านทะเลแล้วจ้าพี่น้องมานี่ท่วมแค่ฝนตกแค่สองมือแล้วจ้ะมีพายุวิภามาจังหวัดพะเยาหนักอีหลีค่ะ ปีนี้ นี่ฝนตกแค่สองมือแล้วค่ะพี่น้องอ่าโทษพี่น้อง
เป็นนี่พ่อผมบ่มาล่ะ
นี่กับพาพี่น้องมา มาตลาดจ้ะบ่ฮู้ว่าน้ำจะท่วมหลายปานนี้เลยจ้ะ
พ่อเสียงดีถึงจุดหมายไว้
อ๋อลงลงไปเชียงคานเนี่ยบ่
ได้จ้ะได้ได้
เออ แล้วเจ้าไหนจะโทรโทรไปหาไปไปจะกลับเมื่อไร
อ๋อเพิ่น
ย่านดับ
จ้าจ้ามาได้จ้าขึ้นได้จ้า
โอ้ยน่าขับกับแม่เว้ย
เอา เนาะพญาจะไปได้อยู่บ่ล่ะนั่น
จะว่าจะกลับคืนนี่เมียนย่านนี้กลับเมื่อไรกลับไหม
พญาจะลงตรงไหนก็บอกเด้อปาดพี่น้อง
แล้วในกับเขา
ท่วมบท่วมบ้านนะเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้พญายเพิ่นขอขึ้นรถนำนะคะพี่น้องเพิ่นเมื่อบ้านบ่ได้เพิ่นขี่รถมาน้ำพญายผู้หนึ่งเนาะเพิ่นเอาบุญนะตอนกันมาให้นี่มาไปเดินทางต่อบ่ได้ค่ะพี่น้องรถเครื่องเดินทางต่อบ่ได้เพราะว่าน้ำไหลแห้งขนาดเลยส่งเพิ่นฮอดเชียงบานนะเนาะคุณนะพี่น้อง น้ำท่วมโรงเรียนนะเด้อค่ะ โรงเรียนบ้านทุ่งมอกวิทยา น้ำท่วมแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้
ต้นไม้ด้วย
มอบบ้านทันที
อ่า โรงเรียนบ้านทุ่งมอก
โรงเรียนก็ต้องปิดแล้วครับ
ปิดเลยเด้อค่ะพี่น้องผู้อื่นกับโรงเรียนก็หยุดค่ะ
ที่มันคือมันมันสีนี่แล้ว
ปะ เขาไปส่งเพื่อนหอนั่นเขาก็กลับเนาะ
เออสีสูงมาจัง
วันนี้กับ
เฮ้ยไอ้ดีน้ำมันไหลมาแม่
หน่อย
คุณพี่น้องท่วมหมดเลยจ้ะ
ดูดีไหลโคตรแห้ง แม่ดูแม่ไหลโคตรแห้งอ่ะเราโทรศัพท์
ป้าด
เฮ้ยดังนี้มันปล่อยน้ำมาให้เขาอ่ะ
รู้สึกว่าน้ำปีนี้แห้งที่สุดเลยนะคะ
แม่งอันนี้ก็ไหลออกมาอีก
นั่นแหละ ไม่ว่าจะ
เฮ้ยแม่น้ำเริ่มตื้นแล้ว
เราจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้
กอดแม่
น้ำลึกแล้วครับ น้ำลึก
รถเครื่องก็ต้องระวังด้วยค่ะพี่น้องอย่าน้ำพัดจ้ะเพราะว่าน้ำแห้งขนาดเลยพี่น้อง คุณน่ะข้างหน้าเขาอีก
น้ำลึก
สถานการณ์ทางไปตลาดอำเภอเชียงคำนะคะพี่น้อง จาก
แม่หน่อย
ป้าดน้ำไหม
มันน้ำแห้งมัน
พ่อ
ขี่รถเครื่องมาบ่ได้เลยนี่รถโม
ถูกน้ำ
ปิวเลยแหละ
ป้าดเนาะ
น้ำห้องก็มาได้ดิเดี๋ยวมือไปแห้งแล้ว น้ำห้องก็มา
บ่เคยน้ำท่วมปานนี้สักเทื่อเนาะเอามันเนาะปีที่แล้วก็ว่าหนักอยู่เลยพี่น้องปีนี้รู้สึกว่าหนักกว่าสองเท่าเลยจ้ะแต่ก่อนจะท่วมแค่อำเภอเชียงคำตลาดหน้าโรงพยาบาลเนาะปีนี้ท่วมหมู่บ้านเลยนะคะพี่น้องทั้งน้ำป่าทั้งน้ำฝนน้ำคลองเนาะไหลเต็มเลยค่ะพี่น้องปีนี้แห้งขนาดเลยจ้ะนี่ก็ฝากดูแล
นะ
ตัวเองเด้อผู้ใดก็ได้ เพราะว่าน้ำน้ำปลากับม้าแห้งค่ะพี่น้องน้ำฝนอีก
เออเพิ่นไม่ไปแล้วนะไปบ่ได้แล้วลูก
นี่ปิดไปแล้วลูกไปไม่ได้แล้วตรงนี้น้ำท่วม
น้ำตาย
ค่ายทหารนะคะพี่น้องค่ายอนุสรณ์ผู้เสียสละจ้ะ
เสียสละจริงๆเสียสละพื้นที่
นี่ก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านใหม่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ